อันนี้อยู่ที่หน้ารัฐสภาของ รัฐเบิร์นนะคะ ก็ที่เราเห็นตำรวจยืนก็เพราะว่าเขามีประชุมสภากันอยู่เห็นปะไฟเปิดข้างบนอ่ะ เนี่ยคือ รัฐสภา ที่เขาประชุมสภาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือที่นี่เขาเรียกว่า Bundesplatz ปะ บรรยากาศพาไปดูบรรยากาศก่อนที่เต อันนี้คือเห็นปะข้างหลังเตเนี่ย แบงก์ชาติ ของสวิตเซอร์แลนด์นี่คือเป็นที่พิมพ์เงินเป็นที่เก็บเงินส่วนนี้คือ นักการเมืองสวิสจะมาอยู่ที่นี่ปะมีธงทั้งหมด26รัฐ ของสวิสคือธงทั้งหมดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือมาอยู่ที่นี่ประชุมสภาไหมเขาเปิดไฟเขาประชุมสภาอยู่เห็นป่ะไม่น่ากลัวเหมือนในเมืองไทยตำรวจยืนแค่นี้ เพราะว่ามีประชุมสภาแล้วก็ตรงประตูนั่นเห็นป่ะไม่ได้มีคนเยอะเหมือนที่เมืองไทยเพราะว่า กระจกทั้งหมดที่เราเห็นเป็นกันกระสุนยังไงเราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มีระบบความปลอดภัยหลายชั้นมากเพราะเตรู้เพราะอะไรเพราะว่า เตเคยเข้าไปในรัฐสภา วันชาติสวิสวันที่1 สิงหาเขาจะอนุญาตให้ประชาชนเข้าไปดูที่ทำงานของ ที่ประชุมสภาที่ของนักการเมืองเปิดให้เด็กเข้าให้ประชาชนคนต่างชาติก็เข้าได้นะต่อคิวหน้ารัฐสภาเตไปทุกปีเลยปกติถ้าเตมาเตก็จะเข้าทุกปีเลยก็จะไปได้ไปดูที่ทำงานของนักการเมืองลองไปนั่งโต๊ะนายกของประธานาธิบดีนั่งโต๊ะตรงไหนเขาให้เด็กเข้าไป ก็เข้าไปดูได้ฟรีถ้าใครอยากมาเข้าขึ้นไปดูข้างบนเนี้ยก็มาวันที่1 สิงหานะคะให้เข้าไปดูได้1วันเท่านั้นที่สามารถเข้าไปดูสภาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้เห็นปะข้างบน มีเทพีคนนี้คือ ความเป็นกลางของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เห็นไหมคะสีฟ้าเป็นโดมข้างบนไปแล้วนะเพราะว่าแบตเต็มหมดแต่ไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมาตรงนี้ก็เป็นหน่วยงานของ รัฐบาลเหมือนกันสถานทูตอเมริกาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างหลัง Bundes เนี่ยแต่ข้างหลังเนี่ยสถานทูตอเมริกาก็อยู่แถวนี้แหละ แล้วก็แถวนี้มีสถานทูตเยอะมากเพราะว่าอยู่ใกล้เขตอันนี้คือจังเขาเรียกว่าอะไรนี่คือรัฐเบิร์นแล้วก็จังหวัดเบิร์นด้วยแต่บ้านเต อยู่จังหวัดโอสเทอร์มิวดิเกนอยู่ในรัฐเบิร์นเหมือนกันอันนี้ตอนนี้น่าจะเย็นแล้วอันนี้ก็มีธนาคารเห็นปะตรงนี้ก็เป็นธนาคารหมดเลยมีเครดิตสวิส มีธนาคาร หลายอันมากตรงนี้ก็มีร้านอาหารเป็นตรงกลางเมืองนะคะนี่ก็แบงค์นะที่เราเห็นตัวสีส้มๆเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบงค์ของรัฐเบิร์นก็คือที่นี่เขาจะมีธนาคาร ที่เป็นของแต่ละรัฐเพื่อให้ประชาชนรับเงินเดือนแล้วก็โอนเงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินฟรี แปลว่า ไปใช้ฟรีนะถ้าเกิดเราไปใช้แบงก์เอกชนต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่ว่าที่นี่ไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะก็คืออำนวยความสะดวกให้ประชาชนแล้วก็อำนวยความสะดวกให้รัฐบาลในการเก็บภาษีด้วย <laughs> มันก็ไม่ได้มีข้อดีมันมีข้อเสียด้วยอันนี้คือแบงก์ของรัฐเบิร์นเห็นปะเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นนะ อันนี้อยู่ในตลาดหุ้นเป็นแบงก์ของรัฐเบิร์นแล้วก็ธนาคาร แห่งชาติสวิสก็อยู่ในตลาดหุ้นเช่นกันนะคะเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดสวิส เป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นธนาคารเดียวในโลกที่อยู่ในตลาดหุ้นด้วยเพราะว่าจะได้มีการตรวจสอบจากเอกชนจากผู้ถือหุ้น นะคะ ที่อเมริการู้สึกไม่ได้อยู่ ที่เมืองไทยไม่ได้อยู่ รู้สึกมีสวิตเซอร์แลนด์ประเทศเดียวที่แบงก์อยู่ในตลาดหุ้นที่เป็นแบงก์ชาตินะ เพราะว่าจะได้ตรวจสอบจากคนทั่วไป จะได้ดูว่าโปร่งใสหรือเปล่าใช้ระบบของเอกชนเข้ามาตรวจสอบนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าเรื่องเมตาเวิร์สมาเห็นปะธงของเบิร์นคือเห็นไหมรูปหมีเนี่ยรูปหมีสีเหลืองแดงเนี่ยคือของเบิร์น นอกนั้นคือเป็นธงของ 26 รัฐ เพราะว่าสมาพันธรัฐเป็นหนึ่งประเทศค่ะ ก็เลยต้องมีธงทุกประเทศเลย เออเนี่ยแหละ ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ แบตหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าต่ออีก 3 ตอนให้จบเรื่อง Metaverse นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้เรื่องนี้ ใครเรียนรู้เรื่องนี้ก่อนรวยกว่าแน่นอน มั่นใจว่าถ้าประเทศไทยไม่ไป คุณรู้ไหมว่าในสวิตเซอร์แลนด์เขาหวังว่าคนที่เข้า Metaverse คือ คนที่มีเงิน และคนที่เป็นคนรวยเพราะอะไรอุปกรณ์ในการใช้ Metaverse แพงค่ะ แว่น VR อันหนึ่งก็ต้องเท่าไหร่อ่ะ ถูกสุดประมาณ 500-600 ยูโร ที่เมืองไทยก็ประมาณเท่าไหร่ 20,000 บาท ถูกที่สุดนะ แล้วก็จะมีไอตัวที่จับ มีจอ มีคอมพิวเตอร์ มีเซิร์ฟเวอร์ก็คือ เอาเป็นว่าต่ำๆอ่ะ อุปกรณ์ที่คุณต้องใช้อ่ะ เกิน 50,000 บาทแน่ ตอนนี้ประเทศที่เข้ามาใน Metaverse อ่ะ Metaverse อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่เงิน ในโลกเก่าอ่ะ old money จะย้ายไปที่ new money เลยที่ Metaverse ถ้าคิดไม่ออกคิดถึง Facebook สมัยก่อนคนไทยคิดว่า โอ้ยโลกออนไลน์ฉันไม่เข้าหรอก ถามว่า Facebook ล่มวันหนึ่งคนไทยจะตาย จะตาย จะตายยิ่งกว่าน้ำท่วม น้ำท่วมแต่ถ้าแบบอินเทอร์เน็ตเล่นได้ Facebook เล่นได้ ไม่แคร์ใครอยู่บ้านดู Netflix ใช่ไหมเล่น Facebook กัน แต่ตอน Facebook ล่มนี่คือคนจะตาย เพราะว่าคนไทยติดโซเชียลหนักมาก Metaverse ก็จะประมาณนั้นแหละ แล้วคนไทยที่มีกำลังในการซื้อ คือคนวัยทำงานคุณอย่าลืมนะ คนแก่ไม่เล่น Metaverse ก็ไม่เป็นไร แต่คนแก่เขาไม่ได้เป็นคนหลักที่ซื้อของนี่ วัยรุ่นต้องเข้าอยู่แล้ว เพราะวัยรุ่นก็เป็นกำลังหลักในการซื้อของของคนไทย ถูกไหมที่นี่ยังมีคนที่นี่คนสูงอายุซื้อของเยอะกว่าวัยรุ่นนะ เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ต้องเรียน Metaverse ก็ได้ เพราะผู้สูงอายุยังมีคนที่ซื้อของอยู่ แต่ถ้าคุณจะขายลูกค้าแบบในเมืองไทย แล้วคุณไม่เรียนรู้ Metaverse เงินคุณหายแน่นอนเหมือนออนไลน์ตอนเนี้ย เด็กวัยรุ่นมีใครไม่สั่งออนไลน์บ้างขี้เกียจถือ สั่งออนไลน์ก็ส่งฟรีด้วยซ้ำถูกปะ แต่จะไปช้อปปิ้งก่อนเพราะว่าวันนี้ร้านปิด3 ทุ่มเนี่ย คนเยอะมาก เพราะว่าใกล้จะเลิกงาน เลิกงาน5 โมงที่เนี่ย เห็นปะคนเยอะมากนี่คือเขาเป็น กรุ๊ปทัวร์มาเที่ยว ไปแล้ว การเดินทางก็ทำให้เรา ดีแบบนี้แหละทำให้เราได้เห็นผู้คนได้เรียนรู้ความแตกต่างและที่สำคัญ ทุกครั้งที่เตออกเดินทางรายได้เพิ่มอย่างน้อย10 เท่าอยู่แล้ว เพราะว่าได้ไอเดียในการลงทุนหุ้นในการทำธุรกิจ ในการลงทุนคริปโต ในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ อย่าง Metaverse ที่เตบอกที่สวิตเขาใช้ Metaverse ในการสอนเด็กในโรงเรียน ตั้งแต่ปี 2017 แล้ว เด็กที่นี่ไม่มีใครไม่รู้จัก Metaverse คนแก่ๆยังรู้เลยว่า Metaverse มันก็เหมือนโลกออนไลน์นั่นแหละ ไปแล้วนะคะ เราไปก่อนกับ เห็นไหมข้างหลังเตก็คือรัฐสภาเมืองเบิร์น แล้วเรามาเจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะคะลาไปก่อน กับรัฐสภาเบิร์นก่อนที่แบตจะหมด ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอ นะคะ เดี๋ยวมานัดอีกทีเนาะ เดี๋ยวมานัดกันอีกทีว่า เจอกันเมื่อไหร่ แต่ขอไปช้อปปิ้งก่อนนะ <laughs> วันนี้จะเป็นวันที่คนเบิร์นตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นวันเดียวที่ปิด3 ทุ่มนอกนั้นปิด6:30วันนี้ก็ทุกคนก็จะกลับบ้านดึก <laughs> เพราะทุกคนก็จะช้อปปิ้งกันไปเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่าจะมาวันไหน ไปแล้ว บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนจงเรียนรู้และรักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณอยากได้ new money อยากได้เงินมากขึ้น อยากมีรายได้มากขึ้น ฝากให้คุณเรียนรู้เรื่องการเงิน เรื่องการลงทุนนะคะ เพราะว่า Metaverse เดี๋ยวคอยดูนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตลาดคริปโตจะลง Metaverse ปีนี้ยังไงก็เกิด แล้ว เตมั่นใจมากๆ ว่าหลังจากนี้ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเตถึงเมื่อไหร่เหมือนที่เตสัญญาคุณไว้ ถ้าถึง100 ล้านเมื่อไหร่จะ ไม่กักอยู่แล้ว ว่าพอมาเห็นที่เนี่ยเริ่มมั่นใจมากๆเลยว่า Metaverse มันจะทำให้ตลาดคริปโตโตเร็วกว่านี้ เดี๋ยวมาเล่าอีก3ตอนครั้งหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน กับเตแล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย